เห็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดขอนสนบ่นี่ คิดว่าเนาะจ้ะ เห็ดขอนสน เบิ่งมันขึ้น เป็นแก่งๆ เลย น่าสิแม่นเนาะจ้ะ เห็ดขอนสน แม่นหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เอาไม้เขี่ยแล้ว เห็ดหลายโพดอยู่พี้ จักเห็ดหยังเป็นเห็ดหยัง บ่ฮู้ว่าเห็ดใดกินได้บ่ได้เนาะจ้ะ บ่กล้า แต่อ่อนๆ นะ อุ้ย อ่อนๆ พุ้น อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นเห็ดขอนสนเนาะจ้ะ เห็นหมู่เจ้าเขาพากันกินอยู่นะ บ่มั่นใจ แต่ทางนี้ก็บ่กล้ากินเนาะจ้ะ มาเล่นป่า เบิ่งเห็ด เห็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่ เห็ดอะไรวะ เอวะ <laughs> หนูเห็นแต่เขาเก็บเนี่ย เบิ่ง เบิ่งมันเป็นเอ กินได้บ่เนี่ย อุ้ย ไม่เห็นก็ เป็นเห็ดหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย แต่ว่ามันแข็งแข็ง เบิ่ง สีขาวๆ จ้ะ แต่มันตันตัน ฮุบ Look like Tony said maybe can eat นะ like that. But mommy won't eat it เนาะ แข็งแข็งพี่น้อง พุ้น <laughs> หาเล่น เบิ่งนี่ อันนี้บานแล้วเนาะจ้า นี่บานแล้ว บานแล้ว ตัวนี้บานแล้ว เห็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดแดงๆ อันนี้บ่จับเนาะจ้ะ อุ้ย ฝนตกใหม่ๆ เนี่ย เห็ดออกดีจังเลย เบิ่ง เห็ดหลาย เห็ดหลายมากๆ เลยจ้ะ เบิ่ง อุ้ย พี่น้อง เบิ่งดอกเขา
Take off your boots. You have to take off your boots to get
อันนี้เห็ดสีแดงนะจ๊ะ เห็ดสีเหลือง อันนี้บ่เก็บกินนะจ๊ะ แต่เห็ดออกหลายมาก หลังฝนตกเนี่ย เห็ดออกหลายหลายเบิ่ง เต็มมาญาเลย เห็ดเอ้ยเห็ด เห็ดอันนี้บ่กล้าจับกิน อันนี้พอแต่ตุ้มๆ เห็ดออกเต็มเลย มาหาเห็ดที่เฮากินได้เนาะจ้ะ อันนี้กำลังตูม